CSite ThaiPBS นักข่าวพลเมืองวันนี้ค่ะ พาลงใต้ไปสักหน่อยนะคะ ที่จังหวัดสงขลาหลายคนเห็นกันนะคะเรื่องของการพยายามฟื้นฟูเมืองสงขลาให้กลับมามีชีวิต แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจด้วย งานนี้หลังจากพ้นภัยพิบัติกันไปค่ะ หลายปีที่ผ่านมาประชาชนภาคเอกชนนะคะ แล้วก็องค์กรหน่วยงานในพื้นที่ก็ร่วมกันผนึกกำลังค่ะ ในการที่จะฟื้นฟูสงขลานะคะ โดยเฉพาะอำเภอจะนะนั่นเอง วันนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่งจะรายงานเรื่องนี้โดยคุณไวนี สะนุนะคะ นักข่าวพลเมือง นักรบผ้าถุงนะคะ ที่นี่เขาจะพาคุณผู้ชมไปดูหลายเรื่องที่น่าสนใจรวมไปถึงการพาชาวต่างชาติลงพื้นที่ไปด้วยค่ะ
You put the item
คนไทยก็สนใจ
right from
ชาวต่างชาติเขาก็สนใจเหมือนกัน ชอบชื่อมากนะคะ กลุ่มนี้นักรบผ้าถุงอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาค่ะ ที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ เป็นทัวร์อาหารปันรัก กิจกรรมแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมด้านอาหารของคนสะกอม ร่วมกับชาวต่างชาติ ก็ชวนกันมาลิ้มลองรสชาติอาหาร เรียนรู้กระบวนการทำการเข้าใจถึงที่มาวัตถุดิบท้องถิ่นค่ะ กลุ่มนักรบผ้าถุงนะคะนำเสนอ 7 เมนูก็คือข้าวดอกราย ปลาส้มคั่ว ตูมิ เคยคั่วหรือว่ากะปิผัดกับมะพร้าว บูดูปลาสด อาหารทะเลย่าง กุ้งแชบ๊วยลวกน้ำจุ่มเงี้ยนเหรอ <laughs> นี่เป็นชื่อนะคะของเขาก็เป็นสัตว์น้ำเศรษฐกิจที่สำคัญในช่วงฤดูกาลนี้ด้วย และสิ่งสำคัญค่ะ เหล่านี้เองนักรบผ้าถุงบอกว่าการทำให้อาหารท้องถิ่นที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนสะกอม ถูกสื่อสารให้คนข้างนอกได้รู้จักและได้เข้าใจนะคะ ให้เกิดความเชื่อมโยงถึงความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลผ่านรสชาติที่แสนอร่อย ไปพร้อมๆกับการเผยแพร่วัฒนธรรมทางอาหารให้กว้างไกลที่สุดเท่าที่กำลังและความสามารถจะทำได้ค่ะ
So we're feeling really grateful to have had this day here today. We've learned so much about some really amazing food, some local traditions, and we've also got to experience how much this means to the people from this area. And they've been so welcoming and shared so much of what their culture is with us, and we feel really grateful.
อาหารพื้นบ้านของนักรบผ้าถุง ที่เราได้พยายามที่จะทำเอาเมนูต่างๆ หลายๆ เมนูของอาหารโบราณเนี่ยมาให้นักท่องเที่ยวได้ชิมได้ลองได้ทำกันด้วย ดังนั้นเนี่ยการสื่อสารเหล่านี้ที่เราสื่อสารออกไป ไม่ว่าจะเป็นสื่อสารออกไปในชุมชนเพื่อให้เยาวชนของเราคนรุ่นใหม่เนี่ยได้เห็นถึงความสำคัญของอาหารสมัยก่อนว่ามีความเป็นอยู่ เขามีความเป็นอยู่อย่างไรและเราก็ได้สื่อสารไปถึงชาวต่างประเทศ ว่าอาหารของเราเนี่ยชุมชนของเรามีอาหารที่พิเศษแบบนี้ทำให้ชาวประเทศรู้สึกสนใจมากเลยค่ะ
ก็รู้สึกดีใจที่อาหารพื้นบ้านของเรานั้น จะได้ถูกเผยแพร่ ไปว่าไม่ว่าในประเทศหรือนอกประเทศให้ไปต่อยอดหรือพัฒนา ให้คนข้างนอกได้รู้จักว่าเราหมู่บ้านของเรามีอาหารพื้นบ้าน ได้ชิมได้ลอง
ทัวร์อาหารปันรักก็นับว่าเป็นรูปแบบการท่องเที่ยวชุมชนที่สอดคล้องกับนิเวศของพื้นที่ครับที่ได้เปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้มาเรียนรู้อาหารท้องถิ่นโดยมีแม่ครัวกลุ่มนักรบผ้าถุงนั้นเป็นคุณครูผู้สอนครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เริ่มทำกันอย่างจริงจังในอนาคตเนี่ยทางกลุ่มนักรบผ้าถุงก็จะพัฒนาการท่องเที่ยวในโครงการอาหารปันรักให้เกิดการเรียนรู้ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศให้แพร่หลายมากขึ้นครับโดยใช้ความหลากหลายของอาหารวัฒนธรรมเชื้อชาติศาสนาและที่สำคัญก็ยังสะท้อนถึงภูมิปัญญาและสภาพแวดล้อมความอุดมสมบูรณ์ของท้องทะเลจะนะอีกด้วยครับ
นี่คือตัวอย่างเรื่องราวที่ถูกนำเสนอผ่านสายตาของพลเมืองนะคะ อย่าปล่อยให้เรื่องราวสำคัญรอบตัวของคุณหายไปค่ะ ตัวคุณเองก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งของการบอกเล่าเรื่องราวของท้องถิ่น เพียงสแกน QR Code ที่ปรากฏอยู่ทางหน้าจอนี้ เพื่อที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน CSite ThaiPBS นะคะ เข้าไปเป็น member กัน แล้วก็ส่งเรื่องราวปักหมุดพิกัดของคุณบอกเล่ากับเราได้ทั้งรายการค่ะเอาคุณผู้ชมมันมีจริงๆปลาเงี้ยนนะ
ครับ
เป็นปลาที่ทางใต
ภาค้ใต้
เขามักจะเอามาทำเป็นน้ำจิ้มกันค่ะ บางทีก็เอาไปนึ่งนะคะ ก็เลยเกิดเป็นเมนูที่หลากหลายด้วย เป็นเมนูเฉพาะท้องถิ่น
อ๋อ
แบบนี้บางทีชื่อเราก็ไม่คุ้นใช่ไหมล่ะ ก็เลยทำให้เราได้รับความรู้แบบเฉพาะและมีอัตลักษณ์ด้วย
เห็นไหม ดังนั้นใครมีเรื่องราวประมาณนี้ไม่ว่าจะอยู่ภาคไหนที่ใดของทั้ง4ภาคของไทยก็ส่งมาได้เลยนะครับ
ค่ะ